ในขั้นฟังเห็นไหมคะ อริยสัจธรรมมีสามรอบตามลำดับ ถ้าไม่มีความรู้ขั้นฟังเลย จะมีทางรู้จักเห็นไหมที่กำลังเห็น เพราะฉะนั้นสัจจะบารมีสำคัญมากค่ะ ขณะนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อะไร สิ่งที่มีจริงทุกขณะ และพระองค์ตรัสว่าอย่างไร สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป ถ้าพระองค์ไม่ประจักษ์แจ้งอย่างนี้ พระองค์จะตรัสอย่างนี้ได้ไหม นี่คือเริ่มเข้าใจถูกต้อง และก็รู้ว่าขณะนี้เห็นเกิดดับก็ยังไม่ได้ประจักษ์แจ้ง เพราะความรู้ขั้นฟังยังไม่ได้ละความไม่รู้ว่าเป็นเรา มีแต่เราจะทำให้รู้ เราจะปฏิบัติให้เห็น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ นั่นความเป็นผู้ตรง ถ้าไม่มีนะคะ ไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรม เพราะฉะนั้นสัจจะบารมีสำคัญมากค่ะ ขณะนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อะไร สิ่งที่มีจริงทุกขณะ และพระองค์ตรัสว่าอย่างไร สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป ถ้าพระองค์ไม่ประจักษ์แจ้งอย่างนี้ พระองค์จะตรัสอย่างนี้ได้ไหม นี่คือเริ่มเข้าใจถูกต้อง และก็รู้ว่าขณะนี้เห็นเกิดดับก็ยังไม่ได้ประจักษ์แจ้ง เพราะความรู้ขั้นฟังยังไม่ได้ละความไม่รู้ว่าเป็นเรา มีแต่เราจะทำให้รู้ เราจะปฏิบัติให้เห็น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ นั่นคือผู้ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นอกจากจะฟังธรรมแล้วเนี่ย จะมีวิธีจะปฏิบัติ ปฏิบัติยังไง ให้ ให้มันรู้จักเห็นได้
พูดอีกทีสิคะ
นอกจากการฟังพระธรรมแล้วนะฮะ จะมีหนทางอื่นอีกที่จะช่วยให้รู้จักเห็น
แล้วจะเอาอะไรมารู้จักเห็น มีหนทางไหม และหนทาง
นอกจากนอกจากฟังแล้วมีหนทางอื่นไหม
ค่ะ มีหนทางไหม และหนทางนั้นคืออะไร